สวัสดีครับ พี่น้องอีสานนะครับครับ มื้อนี้ผมจะพามาลงเบ็ดโฟมครับพี่น้องนี่ครับ เบ็ดโฟมเหยื่อทากเด้อพี่น้องเด้อ FC ถามมาหลายว่าการเสียบเหยื่อทากนี่เฮ็ดจังไดเดี๋ยวผมจะเสียบให้เบิ่งจะใส่ให้เบิ่งพร้อม หมายน้ำรถครับพี่น้องนี่ น้ำรถผมจะใส่ไปทางผุ่นนะครับแต่ผมมาใส่อยู่นี่จักสองสามหลังก่อนแต่อยู่นี่น้ำบกหมดแล้วครับพี่น้อง เหยื่อโฟมสามเบ็ดโฟม30หลังเหยื่อทากครับพี่น้องเดี๋ยวผมจะเสียบใส่ให้เบิ่งพร้อมจักสี่ห้าหลังพี่น้อง ไปใส่กันครับพี่น้องเดี๋ยวจะค้ำก่อน อันนี้เหยื่อทากเด้อครับพี่น้องนี่ผมจะเกี่ยวให้เบิ่งครับ เกาะกลางโตเลยพี่น้องนี่ เกาะกลางโตเลยครับ นี่ครับ จะได้ประมาณนี้ครับพี่น้อง นี่ครับจะได้ประมาณนี้ ไปใส่กันเลยครับพี่น้อง ใส่ถิ่มลงเลยครับพี่น้อง ถิ่มลงเลยครับ ไม่ต้องไปหยังหมาไม้ครับ น้ำรถมันต้องไปใส่หรอกครับ ถ้ามันถือมันสิดึงอยู่แถวนี้แหละไปใส่ต่อครับพี่น้อง นี่ครับพี่น้อง เกี่ยวลงไปเลยครับกลางโต กลางโตครับนี่ ไปใส่กันเลยครับน้ำลดนี่ นี่รุ่นครับพี่น้อง นี่เศร้า มองนี่เขาตึกแฮได้พี่น้อง ผมมาใส่เบิ่งครับปัญหาปลามันขึ้นมา มองนี่เขาตึกแฮจะแปลนหมด หาปลาคอมันขึ้นมาครับพี่น้อง ใส่ถุงไปเลย หาปลาคอขึ้นมาครับ มาย้อนใส่ครับมองได้ไอ้น้ำมันยัง ไปต่อครับพี่น้อง เดี๋ยวจะใส่ให้เบิ่งอีกจักหลังก่อน เดี๋ยวผมจะไปลงไปพู้นมานี่ ลงไปทางใต้พู้น หม่องนี้เป็นป่าครับ หม่องป่าเนี่ยผมมาใส่ไว้สามสี่หลัง ห้าหลังครับพี่น้อง นี่ครับพี่น้อง ครับ เอฟซีครับ เบิ่งจ๋าๆ เลยครับ ผมเกี่ยวเหยื่อนี่ครับ เกาะกลางตัวเลยครับ นี่ แค่นี้แหละครับ เหยื่อทากใส่ง่าย ง่าย ง่ายครับ โอ้ย แล้วล่ะครับพี่น้อง ใส่ให้เบิ่งจักสามหลังสี่หลังครับ เดี๋ยวมื้อเช้ามาลุ้นนำกันครับพี่น้อง ผมจะไปพุ้นอีก ไปต่อทางพุ้นอีกครับ เพราะว่าทางพุ้นจะเป็นหมายเดิน ผมจะบ่ทันได้เข้าไปเบิ่งว่าจะเป็นจั่งใด ผมถ่ายให้พี่น้องได้เบิ่งส่ำนี้ครับ เดี๋ยวมื้อเช้ามาลุ้นนำกัน ว่าจะมีความหมานบ่ครับพี่น้อง อีสานคักสิทำงานบ่ ไปพ้อกันนะครับ มื้อเช้า สวัสดีตอนเช้าครับพี่น้อง พามายามเบ็ดครับ ลงเบ็ดไว้เมื่อวาน 30 หลังครับ เบ็ดโฟม มาลุ้นหลังแรกเบิ่งพี่น้องว่าจะหมานบ่ครับ ไปครับพี่น้อง โอ้ย มันบ่ตีงเข่งเลยพี่น้องเอ้ย โอ้ย บ่ตีงเข่งเลย เก็บก่อนครับพี่น้อง เงียบพี่น้อง พี่น้องเอ้ย บ่ตีงเข่งเลย โอ้ย เย็นนะ หมอกก็เย็นครับพี่น้อง บ่ตีงเข่งเลยบ่ มีอาการเลยบ่ มีแต่บ่หอยที่ดึงเหยื่อครับพี่น้องนี่ เก็บก่อนครับ หลังใดมีอาการผมจะถ่ายให้เบิ่งครับพี่น้อง เก็บก่อน เบ็ดขาด ขาดได้ยังไงพี่น้อง สายพีอี นี่ครับ มันแม่นบ่ล่ะเบ็ดขาดวะนี่โอ้ สายพี่อีเด้อพี่น้องนี่มันเบ็ดขาดจังได บ้า แปลกคัก เบื้องหลังนี่พี่น้อง หลังนี่เกี่ยวซื้อหรือมั้งนี่ โอ้ยหลายหลังเลยเด้อพี่น้องบ่ทันเห็นแต้มอยู่ เสือกเขายังไปนี่ บ่มีหยังครับ นี่ก็เกี่ยวซื่อ แปลกๆ เก็บกันครับพี่น้อง หลังนี้บ่เห็นครับพี่น้อง โดนแล้วบ่พี่น้องเอ้ย หายครับหลังนี้ ปลามันดึง แต่ก็มีส่วนครับพี่น้องมัน เบ็ดขาดนี่มัน จังใดจังใดอยู่มันปลามันดึงก็ดึงไปน่าสิเห็นนะ หานุกันพี่น้อง เขามันเลิกปานนี้อยู่บ่ พี่น้อง มันน่าสิเกี่ยวได้พี่น้องเอ้ย มันลากมาได้ปานนี้มันบ่แม่นปลาตัวน้อยแล้ว บ่เห็นหรอกพี่น้อง บ่เห็นแล้ว เขาไปกินเลยล่ะคือ ถ้าแม่นปลาลากมันต้องเห็นครับ เพราะผมสงสัยตั้งแต่ไอ้ เบ็ดขาดแล้ว หลังนี้คือสิถือแล้วครับเขาไปแล้ว ปลาลากมันต้องเห็นครับ โอ้นี่นี่อยู่นี่พี่น้อง อยู่ข้างในครับพี่น้อง นี่นี่ โอ้ยยังแต่โฟมมานี่ เบ็ดยังบ่เนาะโอ้ยัง เบ็ดยังอยู่ครับ เบ็ดยังอยู่พี่น้องมันคือหยังมันถือหยังบ่ มาลุ้นนำกันครับ มันถือหยัง มันคือเป็นจังซี่พี่น้อง มันถืกอีหยังคือจะบ่มีอีหยังวะ โอ้ย หลุดครับพี่น้อง ถืกอีหยังวะ หม่องสุดท้ายแล้วครับพี่น้อง เริ่มแจ้งแล้วครับ นั่นก็จะเป็นบ่อ บ่อใหญ่ครับพี่น้อง เริ่มแจ้งแล้ว ไปเบิ่ง เบิ่ง ถ้ามีแต้มให้พี่น้องได้เบิ่งอยู่ครับ เมื่อยแล้ว นี่ใส่จุ่มไปเลยเด้นี่ อู้ ปลาบ่อนอยู่ในป่าพุ่นครับ ปลาบ่กินเบ็ด โอ้ย แปลกแฮง เดี๋ยวเก็บเบ็ดก่อนครับพี่น้อง มีพอแต้มบ่เนาะ มีแต้มให้พี่น้องได้เบิ่ง พอแต้มอยู่ อันนี้ นี่ก็เหี่ยว เก็บเบ็ดก่อนครับพี่น้อง เดี๋ยวหลังใดมีอาการผมจะถ่ายให้เบิ่งครับ มันมีแต่น้ำครับ บ่สะดวก นี่ครับตัวปลา พี่น้องเอ้ย โอ้ย เมื่อย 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 ลงเบ็ดมื้อนี้ คุ้มค่าเลย ยังอยู่ประมาณสี่ห้าหลังเลยครับ พี่น้องไปลุ้นนำกันครับ ว่าแต่หมานบ่ เบิ่งบรรยากาศยามเช้าๆ ครับ ลุยป่าลุยดงมาจนฮอดป่านนี้แล้ว ไปพี่น้องไปลุ้นนำกันครับ สี่ห้าหลัง หลังนี้มีดึงครับพี่น้อง อหย่างเนาะมันดึงเนาะ พอเว้ย เมื่อยแล้วเด้อ เบ็ดก็สิเบิดแล้ว เมื่อยก็เมื่อยแล้วพี่น้อง เอ้า โอ้ ถึกแล้วครับ ถึกแล้ว ถึกแล้วพี่น้อง โอ้ ปลาดุกใหญ่ ปลาดุกใหญ่ครับ โอ้ นี่นี่แม่ เออ นี่ครับพี่น้อง ปลาดุกใหญ่เหลืองหุยเลยพี่น้องเอ้ย นี่นี่แม่ เอาละพระเอก เป็นพระเอกแล้ว บ่เหี่ยวแล้วครับพี่น้อง นี่ครับ สวยๆ เลยครับ โอ้ งามๆ ครับพี่น้อง ได้ออมแล้วพี่น้อง ได้อุแล้ว <laughs> เดี๋ยวขอเก็บก่อนครับพี่น้อง เดี๋ยวไปลุ้นกันต่อครับ ยังอยู่สี่หลังห้าหลังหมดละ เบิ่งหลังนี่พี่น้อง เหลืออยู่สองสามหลังนี่แหละ หลังนี่โฟม มีหยังดึงบ่ โอ้ ดึง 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 พี่น้อง โอ้ ปลาค่อน้อย โอ้ นี่ครับ เอ้า ว่ามีแต้มครับพี่น้อง ไปเติมกัน ไปครับพี่น้อง ไป ไป ยังสองหลังสุดท้ายครับ อันนี้หมายอยู่ป่า นี่ครับ มันเป็นหนองเป็นบวกเก่า เหลืออีกสองหลัง ไปลุ้นกันครับ ว่าจะได้ตื่มกันบ่ นี่ฮอยเขาเจ้ามาจี่ปลากินพี่น้อง นี่ฮอยเขาตึกแห คนหากินหลายครับพี่น้อง บ่ต้องห่วง คันหมานก็ถือว่าโชคดีไป เดี๋ยวเบิ่งนะ โอ้ย บ่ทันตายตัวนี้ ทากยังสดๆ อยู่ครับเนี่ย เดี๋ยวเบิ่งหลังนี้บ้าง โอ้ย อีหยังเนาะพี่น้อง เอ้า มีโต โอ้ อิหยังกัดวะน่ะ ผมว่าแล้วมันต้องมีโตหม่องนี้ นี่ครับ ไปตื่มกันครับพี่น้อง เดี๋ยวผมจะมาเก็บทีหลัง นี่ โอ้ มาได้แต้มหม่องนี้เอง พอได้ป่น พอได้จี่พี่น้อง ยังมีหลังหนึ่งพี่น้อง เดี๋ยวเก็บอันนี้ก่อน หลังสุดท้ายครับพี่น้อง โอ้ย อ้าว ถือว่าบ่แห้วครับ หมายนี่ เพราะว่าน้ำลด คุณครับ บรรยากาศยามเช้าๆ เสียงนกเสียงกาครับ อยู่พุ่นเป็นหนอง กุ้งหลายขนาดใดพี่น้อง ในน้ำลดกว่านี้ ผมจะพามาดักกุ้งครับ เดี๋ยวผมจะพาไปรวมยอดครับพี่น้อง ได้จักแต้ม รวมยอดเช้านี้ครับพี่น้อง นี่ได้ปลาค่อ ปลาดุก ปลาดุกตัวนี้ก็เอาไปอุครับพี่น้อง ถือว่าใส่ได้เลยล่ะ อุ มื้อนี้สิไปอุให้พี่น้องได้เบิ่งกัน อันนี้ปลาค่อน้อยสองสามตัวครับ แล้วก็ปลาดุกใหญ่ โอเคครับ ถือว่าบ่พลาดครับพี่น้อง ฝากติดตามคลิปหน้าคลิปในเด้อพี่น้อง ถือว่าบ่พลาดครับคลิปนี้